สวัสดีค่ะ แอนเองค่ะ วันนี้แอนมาทำงานที่ทัพฟ้าผู้เอ่อมาที่กองทัพอากาศนะคะร้องเพลงเพิ่งเสร็จ แต่จะบอกทุกคนว่าวันนี้แอนคงไม่มีเวลาได้เข้าไปในบ้านใหญ่ เพื่อไป คุยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะบอกผ่านคลิปนี้ไปแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปบรูไนแล้วนะ ถ้ายังไงใครว่างใครสะดวกนะคะสิบเอ็ดโมงมาส่งแอนที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ เอ่อสี่วันที่แอนไม่อยู่ก็ ฝากดูแลบ้านให้คึกคักเหมือนที่แอนอยู่ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ ฝากทุกคนว่าหมวยอยู่นู่นหมวยจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วกลับมาจะ กลับมาพร้อมกับ เขาเรียกเขาเรียกอะไรกลับมาพร้อมกับความมั่นใจว่าแอนทำเต็มที่จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ ฝากบอกทุกๆคนที่ไม่ได้มาส่งที่สุวรรณภูมิด้วยนะคะ ไม่ได้เจอกันก็บอกว่าไม่เป็นไร ไว้มารับก็ได้เนาะ ส่วนเวลารับเดี๋ยวดูกันอีกทีในบ้านว่าจะมากี่โมงกลับกี่โมงอะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะอ้อ วันพฤหัสที่แอนเดินทางสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะ แต่แอนก็ยังไม่ไปไหนสามทุ่มนะคะบัดดี้วีเจค่ะ ช่องทูวิชั่นหกสิบห้าสามทุ่มเจอกันได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ